เปรี้ยวเหรอคะ
พาไปสัมมนา ครับปลูกโกโก้ไว้ด้วย
ที่ไปโรงเรียนเขียน
ใส่เลยนะ
อืม เอาสิไป
สดจะเป็นอย่างนี้ครับ กินอินทรีย์พวกนี้มันจะทำให้เป็นแลคโตบาซิลัสแล้วคือเน่าไปเลย
ไป อืมหอมเว้ย
มาบ่ม
บ่ม
ไม่ใช่หมักวิธีนี้
บ่ม
ถ้าหมักต้อง
ใส่เครื่องใส่
นู่นนี่นั่นหลายอย่าง เมือกนี้เขาออกครับ มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกะลาเมื่อกี้มันจะสะอาดแล้วก็แห้งไว
ใช่
ทำให้ตากกาแฟพี่ที่จริงอ่ะ กินได้เพิ่งเพิ่งตากเมื่อเช้า
อันนี้ก่อนที่จะเข้ามาสู่การตากเราต้องเอากาแฟที่ได้ไปทำอะไรก่อนนะ
บ่ม
บ่ม
มันสุกไม่เท่ากันอ่ะ เราก็บ่มไว้ประมาณสอง ชิมได้ นี่มันจืดแล้วเราก็เลยมาตากก่อนหน้านี้มันจะหวานนะครับ
อันนี้ตาก
อ่ะไปเลย
ทำอะไรเงี้ย ตัววอตนู่นก็เหมือนกัน ถ้าว่าจะ
ถ้ามันแห้งเม็ดไอ้ไอ้นี่มันเปลือกมันก็ออกง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ เปลือกมันก็บางแล้วไงรุ่นเนี้ยมันไม่มีน้ำตาล ที่จะมาคุมเปลือกไว้อีกทีนึงมันก็เลยเกรียม เนี่ย โดนฝุ่นแล้วแหละ ขายตอนบด
Yo.
สำหรับกาแฟสวนลุงไข่ก็คือด้วยแนวคิดที่ว่าเราอยากทำ อะไรให้มัน มีความมั่นคงนะครับในชีวิตก็คือหันมาทำกับคุณพ่อว่าถ้าเราจะทำด้วยความมั่นคงเนี่ยคือเราต้องไม่ซื้อ สิ่งของจากภายนอกเข้ามา ก็ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาปราบศัตรูพืชทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเคมีเราก็เลิกใช้ก็คือปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกที่เขาเรียกกันนะครับ เจ็ดปีที่เราไม่ใช้สารเคมีพวกนี้แล้วก็ เราปลูกต้นไม้แซมในสวนเพื่อให้ ระบบนิเวศภายในสวนนะครับเขาสามารถอยู่พึ่งพากันได้ ผลผลิตก็จะไม่เยอะครับแต่ว่า อพอเราทำแบบนี้แล้วครับด้วยรสชาติด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อของในตัวกาแฟโรบัสต้านะครับ ก็คือ มันจะแตกต่างจากโรบัสต้าที่ใช้สารเคมีต่างๆโดยทั่วไป หลังๆจากนั้นเราก็เริ่มพัฒนากระบวนการ process มา หกปี ห้าถึงหก ปีนะครับก็คือแรกๆเราก็ใช้วิธีนั่งบีบเมล็ดสด หลังจากนั้นก็ทำการหมัก แล้วก็มาทำ dry process wash process honey process เราก็ลองมาเรื่อย ลองมา สี่ห้า ปีจนมาเมื่อปีที่แล้ว เราก็ได้มีโอกาสส่งกาแฟโรบัสต้าสวนลุงไข่นะครับเข้าไปประกวดรายการ Thai Coffee Excellence สองพันยี่สิบเอ็ด ผลปรากฏว่าสวนลุงไข่ฟ้าสองรางวัลนะครับในประเภทโรบัสต้า รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทโรบัสต้าแล้วก็รางวัลที่ห้าประเภทโรบัสต้าระดับประเทศ ครับผมออร์แกนิกก็คือเหมือนกับการใช้ปุ๋ยอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้นะแต่เป็นปุ๋ยที่คุณพ่อผลิตเอง
ค่ะ
ก็คือคุณลุงไข่ผลิตน้ำหมักเองแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเองเพื่อใช้ภายในสวน
ค่ะ
กระบวนการตากเราใช้วิธีพลังงานธรรมชาติสุดๆก็คือแสงแดดเป็นพลังงานที่ดีที่สุดและ เหมาะสมที่สุด สำหรับผมนะคือประโยชน์สูงประหยัดสุดก็คือเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องไม่ต้องซื้อแดดซื้ออะไรมา และแดดมันจะควบคุมอุณหภูมิได้ภายในโรงตากของผมก็คือประมาณสี่สิบนิดๆสี่สิบองศานิดๆนะครับ แล้วเวลากลางคืนก็คือเราจะมีผ้าใบคลุมอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณ สิบสี่แดด เราก็จะมาเข้าห้องบ่ม ไว้ประมาณ แปดถึงหนึ่งปีเพื่อที่จะเอามาก่อนที่จะนำมาตำ ตำนะครับเราต้องใช้วิธีการบ่มเพื่อให้กาแฟเขาคลายความเขียวคลายความฝาดคลายไฟความ เสื่อนสิ่งต่างๆครับเราใช้เวลาในการ เอาของพวกนี้ออก
อืม
นี่คือกระบวนการเอามาเก็บก่อนก่อนที่จะพาไป มาผ่านกระบวนการนี้ครับ
อ๋อ
เมื่อเกษตรกรสามารถสร้างแบรนด์ตัวเองได้ครับผมมองว่าความยั่งยืน มันจะมีมากกว่าการที่เราไปพึ่งราคารอราคาตลาดโลกรอราคาว่าพ่อค้าจะซื้อเท่าไหร่เหมือนของผมนี่ครับของกลุ่มผมผมไม่ได้ให้ใครมาถามว่า ผมไม่ต้องไปถามพ่อค้าว่าซื้อของผมโลเท่าไหร่ครับผมตั้งราคาของผมเองโดยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ที่ขายดีที่สุดก็เป็นตัวซองแดงเนี่ยครับตัว wash process ก็ สองร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เป็นซอง drip อยู่ด้านหลัง ซึ่งแต่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เราชนะการประกวด ของรายการ Thai Coffee Excellence ที่เขาประมูลไปกิโลกรัมละ สองหมื่น บาทนะครับเราก็เอามา เพราะเรายังล็อตนี้ครับมันยังมีอยู่แต่ก็ไม่เยอะเราก็ทำไว้เพื่อ ให้กับ ใครที่อยากจะชิมกาแฟก็คือมาชิมที่สวนได้เลย ต่อไปนี้คือถ้าใครจะมาชิมกาแฟนะครับถ้าเป็นยิ่งเป็นตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับเราไม่ได้มีขายในท้องตลาดต้องบอกว่าเราไม่ได้ขายเลยเราจะเอามาไว้ที่ชิมที่สวนลุงไข่อย่างเดียวก็ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนี่แหละครับ